คุณ เป็นอะไรไหมคะ
โอ้ยเจ็บจังเลยครับ
อืม
เฮ้ย
อืมเฮ้ยเขามองกูว่ะ
เฮ้ยเขามองกู
มองกู นั่นน่ะ
อืมคนน่ารักเลย
เฮ้ยเขามองกู
เขามองกูต่างหากเมียของตัวเอง
งั้นเอางี้ปะล่ะแข่งกันจีบเลยใครชนะไอ้คนแพ้ต้องเลี้ยงนมปั่นหนึ่งปี
โอ้โหเลี้ยงนมปั่นเลยมึงทำเป็นเด็กไม่ได้มันต้องเลี้ยงลี่เลี้ยงลี่ลี่ด้วยเลยลี่อ่ะเออ
อ่า ได้หมดแต่มึงเคลียร์กับเมียให้รู้เรื่องแล้วกัน
เรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวเปล่า
ดิว
มาไอ้ ชอบมาซับใจเจียวว่าแย่โอ้ย
เอ้ย ได้โตแล้วเขาได้โตแล้ว มึงเริ่มก่อนเปล่ามึงเริ่มก่อนนะ
ได้เดี๋ยวกินคำนี้เสร็จเริ่มเลยอ่า
กูต่อนะ กูต่อให้มึงก่อนเลย
อ่ามึงดูกู
อ่ะนะ
สวัสดีครับ เออ พอดีขอโทษด้วยนะครับ
เออ มาพอดีเลยค่ะงั้นเอาเกรฟฟรุตโซดาที่หนึ่งค่ะ
ชิบหายแล้วนี่ขนาดผมใส่แหวนใส่ทองใส่สร้อยนี่ขนาด นี่เขายังว่าผมเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนั้นเนี่ย
เอา แล้วพี่เสือกมายืนตรงนี้ทำไมอะคะ
ตามอะไร ไปเลยช่วยผมดิเขาบอกกูเป็นเด็กเสิร์ฟ
เอา
ไป
ดูกูดูกูนะ
เออ
แค่นะแค่นะแค่ปะ
คุณ เดี๋ยวเป็นอะไรไหมคะ
เป็นครับเป็นแน่นอนครับโอ้โห โอ้โหล้มขนาดนี้ยังจะถามอ๋อไม่เป็นไรครับ
มาค่ะเดี๋ยวช่วยเจ็บไหมคะเจ็บตรงไหนไหม
อ๋อเจ็บตรงนี้ครับเจ็บที่หัวใจ โอ้โอ้ยช่วยผมหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ
โอ้ยโอ้ยยังไม่โดนอีกแล้วโอ้ยกระตีนโอ้ยเจ็บจังเลยครับโอ้โห โอ้เจ็บจังเลยครับ
อืม นี่
ครับผม
โอเคหรือยังคะ
โอ้ยเจ็บมากเลยครับขอบคุณนะครับที่ช่วยผมไว้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มือนิ่มมากเลยงั้นเดี๋ยวผมกลับโต๊ะกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย คุณ ไหวไหมคะเนี่ย
ฮัลโหล ไหวไหมครับ
โอเคใช่ไหมคะ โอ้ คุณโอเคไหมคะ
สนุกโอ้คุณยังจะถ่ายแล้วครับ โอ้ยเจ็บจังเลยครับ
ค่อยๆนะคะค่อย
โอ้ยเจ็บมากเลยครับ
ๆนั่งก่อนไหมคะ
ลบอีกแล้ว
โอ้
โอ้
เรา
ครับผม
ไหวไหมคะเนี่ย
โอ้ยไหวครับไหวครับ โอ้ยเมื่อกี้ผมเจ็บมากเลยอะครับ
ค่ะ คุณ
ครับ
ปล่อยก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
หายแล้วใช่ไหมคะเนี่ยไม่เจ็บแล้วนะ
โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บมากเลย ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมไว้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
อ๋อชื่อผมชื่อตามนะครับตามคังซอย
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มอีกแล้ว โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยผู้ใดว่าใครครับ
กูผัวมึงอะใครหน้าจืด
อุ้ยน่าจืดด้วย โอ้โหด่าไม่ดูตัวเองเลย
อืม
อุ้ยใจใจเย็นพี่เพื่อนผมตัวนู้นอ่ะมันให้มาจีบเมียพี่อ่ะ
จีเหี้ยละ
ใช่ไอ้ตัวนู้นใช่ใช่ใช่พี่ตัวนู้นใช่ไหมไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้าปลาดุกเลย
อืมมึงใช่ไหม
เออพี่พี่ พี่ใจใจใจเย็นพี่พี่
ฮะ มึงนะ มึงใช่ไหมจีบเมียกูอะ
ใช่ใช่พี่
จีบเมียกูอะ
พี่
มาเลยเนี่ย
พี่ผมบอกให้ฟังมันคนทำมันสั่งเองทำเองสั่งเลย
อย่าอย่าอย่าจีบกลับมาเพื่อนผมเนี่ยแหละมันให้มาจีบเมียพี่
ไม่
ใช่เลย
ไม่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 พี่
มึงมึงใช่ไหมเนียนเหรอเนียนอุ้ย
ตามเพื่อนด้วย
ไปนะ ตามไปแล้ว
เฮ้ยผัวมันมา
ตรงไหนบ้าง
ทุกตรงเลยตัวเอง
ทุกตรงเลย
อ๋อผมผมผมลงน้ำตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้เลยเนี่ยผมจะดมตรงนี้นิดนึงแล้วก็แล้วก็ตรงนี้ครับใช่พี่ตรงนี้เลยไม่มีแล้วครับผม
ตรงไหนอีก มีป่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะจีบใครก็ควรเช็คให้ดีๆก่อน เพราะไม่งั้นผัวเขาจะตามมาตบเราได้
เลยเลยพี่